นานแล้วที่ผมไม่ได้ขายถ่านวันนี้ไปซื้อไก่ย่างให้เด็กๆกิน พี่เจ้าของร้านแกก็เคยเป็นลูกค้าขาประจำผมอยู่แล้วเมื่อก่อนแกก็สั่งถ่านจากผมประจำแกก็ถามว่ามีถ่านไหมพอดีว่าผมนั้นเผาเตาสังกะสีเอาไว้ แต่ว่าไม่ได้เปิดเตาเก็บถ่านนานแล้ว ดินที่ใช้กลบเตาก็มีหญ้างอกขึ้นมา ก็เป็นเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ถ่านปริมาณเท่าไหร่วันนี้ก็เลยเปิดเตาก็จะเอาถ่านส่วนหนึ่งเอาไปไว้ใช้ เหลือก็จะแบ่งให้พี่เขาเอาไปไว้ย่างไก่เอาไว้ไปต้มน้ำชงกาแฟชงชาขายให้ลูกค้า บริเวณไหนที่กลบดินไม่หนา ก็จะมีน้ำซึมลงไปบ้างถ่านก็จะมีความชื้นอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าจุดไฟติดดีแล้วถ่านมันคายความชื้นเร็วอยู่แล้ว ยังไงก็ติดไฟ เตานี้ผมได้ถ่านสามกระสอบอาหารไก่ กระสอบอาหารไก่มันจะเล็กกว่ากระสอบปุ๋ยชาวบ้านเขาจะนิยมกระสอบปุ๋ยมากกว่า
ร้อยหกสิบจ้ะ
เมื่อมันเล็กกว่าก็ต้องขายในราคาที่ต่ำกว่าผมขายจากปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เนื่องจากว่าค่าน้ำมันมันก็เพิ่มขึ้น น้ำมันที่ใช้เติมเลื่อยยนต์แล้วก็ไม้ของเราก็เริ่มมีน้อยต่อไปผมก็จะต้องไปซื้อไม้จากลานเอามาเผา และการเก็บน้ำส้มควันไม้เตานี้ได้น้ำส้มควันไม้ประมาณ สามสิบ ลิตร เตานี้สร้างมูลค่าให้ผมได้ประมาณพันกว่าบาท